สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้าพี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆ เด้อ ตอนนี้เฮาก็สิมาปั่นมันพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ลานมันนะคะ พี่น้อง เครื่องปั่นก็สิเป็นแบบนี้ เครื่องฝานมัน สิใส่รถไถ เอาเครื่องได้ปั่น เอาเครื่องพุ่นบ่ จ้ะ นางสิไปหามเครื่องปั่นกันเด้อพี่น้อง เถิกดินนี่ก่อน เถิกดินเฮือนนี่ก่อน สไลด์ลง สไลด์ลง แล้วก็เฮาก็เอาไม้มาเฮ็ดฮั้วบัดนี้ กะถาภาษาเราแล้ว พร้อมแล้ว เพราะเฮาต้องเถิกไปฮอดดินนะ เพราะมันแปน ครับพี่น้อง กำลังสิปั่นมันเด้อจ้า นี่จ้าบรรยากาศปั่นมันนะคะ
สบายป่าลุง
เอาหัวมันก็จนขาว
อันนี้กำลังปีนมันจ้ะพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย สามแดดพุ่น
มันก็ได้แดดหนึ่งค่ะก็หมัง
นี่แหละเขาบอกว่าเงินน่ะมันหายากพี่น้อง ก็สู้ตายเนาะ สู้สู้จ้า บ่หาก็บ่มีใช้นะคะ
อนาคตของลูกนะจ๊ะพี่น้อง
จ้า เออ เพื่อจะได้ออกมาเป็นเงินบาทหนึ่งนะพี่น้อง บาทใช้มันคือใช้ง่ายหลายเนี่ย ย่างไปตลาดแป๊บเดียวมันเป็นพันเลย เพื่อจะหาฮอดพัน ยังบ่าวเสือแดง อ่ะ สบายดีป่าลุงก็รู้ อ่ะ
สบายดีจ้ะ สบายดีป้าลุง
ยิงธนูอยู่นั่นแหละ เบอร์ 11 นี่
จากเล่นมึงเลย สบายป้าลุง
มือสะบัดป้าลูกสาวไฮ่สาวนาพี่น้องเอ้ย เปื้อนกับเปื้อน บ่ได้เปื้อนดื้อ ได้เปื้อนเล่นนั่นนี่นะ
มีแต่ผู้ดุๆ สามคนเลยน้องนะ
เฮ้ยตา
มือน่ะมุนปุ้ย
เฮ้ยตี้ เฮ้ยตี้ ของเฮา เฮ้ยตี้ ของเฮายิงใส่นั่นน่ะ เขาบอกเพิ่นว่าของเพิ่นเสียนะแฮป
เด็กๆ เอ้ย อย่าวนหลายลูกเอ้ย ลงมือแล้วพี่น้อง ออกไปลูก กูอยากซอย ถ้าไป ออก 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 วิธีการปั่นมันนะคะพี่น้องค่ะ อย่างสองสาวมันไปใส่เลยนะ จ้าพี่น้อง ปั่นก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ย มีการปั่นมันพี่น้อง เนี่ยจ้า วิธีการปั่นมันจ้าพี่น้องจ้า ซอยกันคนละไม้ละมือเดียวกันแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ยากดอก สะ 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 เราปั่นแล้วก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดมืดตา ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นในตี้ส่งนั่น ดึงขึ้นส่งนะ ซอยกันคนละไม้คนละมือจ้ะพี่น้องจ๋า น้องก็จักหน่อยก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ย หลายคนแป๊บเดียว ปลานั่นบ่ยากหรอก มันยากตอนก้นพอแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สระนะคะ สระนำ ขนนำ สระนำพี่น้อง อาจารย์กำลังสระมัน อาจารย์กำลังสระมัน อันนี้ก็เป็นเถียงของอ้าย เสร็จแล้วพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วก็สิได้เมือบ้านพักผ่อน มื้ออื่นสู้กันใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ คือมันสับแล้วก็ต้องเอามาตากแห้งอย่างนี้นะคะ พี่น้อง มันคือมันสำปะหลัง หอมหอมนะพี่น้อง ยามมาตากนะหอม มันจะแซ่บแท้ๆ
ว่าคือดุแต่ว่า
ลูกชายไปคือมาดุแท้เด้
แขนยังว่าคือดุอยู่
<laughs> มันคือลานมันนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่เห็นเป็นเสาไฟที่ดินเฮาก็สิริมถนนใหญ่พี่น้อง เป็นที่ริมถนนใหญ่นะคะ ติดถนนใหญ่ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นถนนใหญ่พี่น้อง นี่กะ อันนั้นที่แนมเห็นสวนมันนะ ไร่มันก็เป็นไร่มันของพอลล่าเองจ้า ริมถนนใหญ่พี่น้อง สุดพุ ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่า ก็สิเป็นที่ดินของนางนะจ๊ะ ลมมาอีกแล้ว ขับมามีลม อันนี้ก็จะเป็นไร่มันริมถนนจ้ะพี่น้อง กลนสวนนั่นเสร็จก็สิมาสวนนี่ต่อ แล้วก็ที่นั่นก็สิเป็นป่า ก็คือนางก็สิเบิกเฮ็ดเพิ่มนะพี่น้อง ปีนี้นะ นางสิเฮ็ดหลายกว่าเก่า เสร็จแล้วก็สิได้เมือพี่น้องเอ้ย คันซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษา ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนแหละจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
บายป่าลุง